สักนิดเดียวเป็นอะไรล่ะลูกไม่สบายหรือเปล่า
เป็นเวลาเดียวกับเจ้ามังคยอมาหาราชครู
มังคยอ
สวัสดีครับครู
ร่างกายเจ้าโชกไปด้วยเลือดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมังคยอ
ก่อนอื่นที่ข้านั้นจะบอกความจริงให้ฟังเขาขอแนะนำบุคคลสำคัญผู้หญิงคนนี้ให้นามว่าแพรสยาเป็นคู่ชีวิตของข้ามังคยอ
มังคยอ
มาดีจ้ะ
ไหว้พระเถอะลูก
สร้างความเสียใจให้กับกันที่มา
กันชิมา กันชิมาเป็นอะไรลูก
พ่อ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวเข้าพักก่อนนะจ๊ะ
ไปเถอะลูก พ่อเข้าใจ ไปเถอะ มังคยอ ไอ้ราชครูคนนี้แปลกใจซะจริงๆเห็นสภาพของมังคยอแล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นบอกกับราชครูมาลูก
ในระหว่างทาง ข้าเองได้เจอกับราชบุตรมังโป และเขาได้พบเจอแพรสยาผู้หญิงคนนี้ เขาต้องการอยากจะได้ไปเป็นคู่แต่งงานเพราะว่าตกต้องเป็นคู่มั่นของเขา แต่เขาไม่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นพระคู่มั่นกัน ข้าจะให้เขาได้ยังไง ในเมื่อแพรสยาผู้นี้เป็นเมียของข้ามังคยอ เขาไม่ยอม สุดท้ายแล้ว เขาจึงได้ฟันข้ามา
มังคยอ ที่เจ้าพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงอย่างนั้นอะไร
จริงครับครู
สิ่งที่ราชครูไม่คาดคิดบังเกิดขึ้นกับชีวิตของไอ้ราชครูเอาเถอะลูก ในเมื่อเจ้าหนีร้อนมาพึ่งเย็น ไปลูก พาแพรสยาและตัวของเจ้าเองไปหลบอยู่ที่หลุสวนหลังบ้านของไอ้ราชครูเรื่องนี้ ราชครูจะปกปิดเป็นความลับจนกว่าราชครูจะหาไม่ไปเถอะลูก
ขอบคุณครับครูอย่าบอกใครนะครู
รีบไป ครูไม่บอกใครเด็ดขาดรีบไปลูกรีบไปเถอะ
ราชครูให้มังคยอไปพักที่สวนหลังบ้านเป็นเวลาเดียวกับที่ราชบุตรมังปอเดินทางมา